สวัสดีครับ พบกับผมหงแดงได้อีกหนึ่งช่องทาง ChiMuayDed ChiMuayDed วันนี้ชี้ไปที่สมุยซุปเปอร์ไฟท์ มวยรายการใหญ่ฮิตฮอตประกบคู่โดยโปรโมเตอร์มหาชนชุนเกียรติเพชรจัดโดยพระท่านสมชายภูลสวัสดิ์ เสาร์ที่ 22 ตุลาคมถ่ายทอดสดทางช่องทีสปอร์ต 7 21 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา FC ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ทั้ง 4 คู่ในวันนี้ถือว่าฮิตฮอตเป็นมวยรายการใหญ่คู่หนึ่งฉลามดำนายกเอท่าสาราเจอกับเพชรนำโชคสจต้งปราจีน ฉลามดำเนี่ย 18 นะจากนครศรีธรรมราชขณะที่เพชรนำโชค 17 จากศรีสะเกษ3ฟอร์มล่าสุดของฉลามดำฮิตฮอตจริงๆชนะคะแนนภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ชนะวุฒิกรสวนน้ำทานคีรี สุดท้ายชนะคะแนนประตักเพชรวีเคเขาใหญ่3ฟอร์มล่าสุดของเพชรนำโชค ชนะคะแนนมงคลชัยแฟร์เทคชนะคะแนนอาลีฟสอเดชะพันธ์ แพ้คะแนนจากดาวเพชรเกตเพชร ฉลามดำนี่จังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยม IQ ดี สมองมวยดี ทีถือว่าเป็นจุดเด่น ซ้ายหน้าดี ขวาดีศอกคม หลักเหลี่ยม IQ พริ้ว ฝีมือดีเยี่ยมขณะที่เพชรนำโชคซ้ายแกร่งทั่วแผ่นเตะซ้ายต่อยซ้าย ศอกคม มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่ฉลามดำมองว่าฉลามดำนี่หลักเหลี่ยม IQ ดีมากๆวันนี้บล็อกแข้งซ้าย บล็อกหมัดซ้ายของเพชรนำโชคอยู่ ไม่ปะทะโดยตรงนะคู่ต่อสู้เดินเข้ามาดักบวกหมัดบวกศอกพลิ้วไปเรื่อยวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรนำโชคได้แบบสนุก ไปที่คู่สอง คู่สองนี่เพชรแสนแสบสจโต้งปราจีนเจอกับวัชรพลสิงห์มาวิน เพชรแสนแสบเนี่ย20จากอุบลนะขณะที่วัชรพล20จากสงขลา3ฟอร์มล่าสุดของเพชรแสนแสบชนะน็อกยก4เอกลักษณ์สสมานกาเมน แพ้คะแนนคัมแบ็กทีเคยุทธนาสุดท้ายนะแพ้มาวินศูนย์กีฬาห้วยต้ม3ฟอร์มล่าสุดของวัชรพล แพ้แสงเทียนสิทธิ์หนุ่มน้อย ชนะคะแนนแรมบ้องสอเทรพัฒน์เสมอก้องศึกสอ ศาตรา มวยคู่นี้ เพชรแสนแสบบูดุดันเตะขวาต่อยขวาศอกคมในเหนียวแน่นเป็นมวยไฟเตอร์นะท้าแลกขาลุย ขณะที่วัชรพลสิงห์มาวิน เป็นมวยเข่าในอาชีพวงนอกนี่มีแข้งขวา วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรแสนแสบ มองว่าเพชรแสนแสบวันนี้แกร่งทั่วแผ่นแล้วชกในพิกัดที่มองว่าเบียดคู่ขี้สูสีคู่ต่อสู้ไม่ได้แกร่งอะไรมาก วันนี้เดินเบียดเดินบทเตะขาต่อยหมัด ศอกนะ ขณะที่วัชรพลวันนี้ บล็อกแข้งบล็อกหมัด ห่างไม่ได้นะวันนี้ต้องไปชิดใน คีบคอเกาะเกี่ยวกระทุ้งเข่าถือว่าเป็นจุดแข็งของวัชรพล วันนี้ถ้าทำได้มีโอกาสชนะถ้าทำไม่ได้วันนี้เสร็จวันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรแสนแสบมองว่าหนักแรงทุกลูก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
@หง118 รู้ลึกรู้ก่อนใคร ถ้าไม่อยากพลาด รู้ไปกับ @หง118 มวยหูฟังฟรี พร้อมทีเด็ด ส่งตรงจากขอบเวที @หง118
แอดหง118ถือว่าเป็นตัวช่วยชั้นดีที่ FC สามารถนำไปประกอบการต่อสู้ได้ มาที่รองคู่เอกเพชรมณีสจารุวรรณเจอกับปรับศึกลีโอปอ139เพชรมณีเนี่ย23จากอุบลนะปราบศึก23จากตรัง3ฟอร์มล่าสุดของเพชรมณีแพ้น็อกยก4แสงมณีพีเคแสนชัยแพ้คะแนนกล้องไกลเอนนี่มวยไทย แพ้คะแนนเพชรทองชัย TBM ยิม3ฟอร์มล่าสุดของปราบศึก แพ้คะแนนเพชรอู่ทองอ้อขวัญเมืองชนะคะแนนบัวเขียวปอเปาอินสุดท้ายชนะคะแนนพันพยัคฆ์สสมหมาย เพชรมณีเนี่ย เข่าในอาชีพเตะขวาต่อยขวา เข่าในถือว่าเป็นจุดเด่น ส่วนปราบศึกจังหวะฝีมือเป็นมวยขวานะเตะขวาต่อยขวาศอกคมในถือว่าใช้ได้ วันนี้หงแดงชอบไปที่ปราบศึก วันนี้นะ ในไม่ปะทะ ดักถีบวางแข้งดักถีบวางแข้งในกรณีที่ต้องเล่นในขวางหน้าแทง วันนี้ในไม่เล่นเพราะคู่ต่อสู้แสงเพชรมณีเนี่ย ถือว่าเป็นมวยเข่าในหลักเหลี่ยม IQ ดีวันนี้ในปราบศึกไม่เล่นถีบวางแข้งถีบวางแข้งวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรมณีสจารุวรรณได้แบบสนุก มาถึงมวยคู่เอก ถือว่าเป็นมวยแก้มือล้างตาเคยแพ้ชนะกันมา เฟอร์รารี่แฟร์เทคเจอกับขุนเขาวัวชนตะเภาแก้วสิงห์มาวิน142เฟอร์รารี่เนี่ย จอมฝีมือจากสุราษฎร์ปีนี้24ขณะที่ตะเภาแก้วสิงห์มาวินขุนเขาวัวชน20จากพัทลุง เป็นมวยสรีระใกล้เคียงกันมากๆ3ฟอร์มล่าสุดของเฟอร์รารี่เนี่ยชนะตะเภาแก้วสิงห์มาวิน แพ้ตะเภาแก้วสิงห์มาวินชนะน็อกยก4เพชรอู่ทองอขวัญเมือง3ฟอร์มล่าสุดของตะเภาแก้วชนะคะแนนแสงมณีพีเคแสนชัยมวยไทยยิมแพ้คะแนนเฟอร์รารี่แฟร์เทคสุดท้าย ชนะคะแนนเฟอร์รารี่แฟร์เทค มวยคู่นี้จำเป็นต้องแก้มือนะเจอกันล่าสุด ที่สตูลนะที่สตูลโมเดล วันนั้น เฟอร์รารี่แพ้แบบค้านสายตาวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เฟอร์รารี่เนี่ยจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธเนี่ย หลากหลายแข้งขวาในเหนียวแน่นศอกคมหมัดดี ตะเภาแก้วเนี่ย ในแกร่งทั่วแผ่น แรงทุกลูกแรงแบบไม่มีหมด เป็นมวยเข่าใน fighter เดินหน้าแล้วท้าดวล วันนี้หงแดงชอบไปที่เฟอร์รารี่มองว่าเฟอร์รารี่นะ อาวุธเยอะหลากหลาย วันนี้คู่ต่อสู้เดินเข้าหาแน่ๆดักวางแข้งดักถีบขณะที่คู่ต่อสู้เดินเข้ามาเนี่ยตั้งศอกชนเลย วันนี้ จะเบียดเฉือนชนะตะเภาแก้วสิงห์มาวิน ได้ในที่สุด FC ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
@หง118 รู้ลึกรู้ก่อนใคร ถ้าไม่อยากพลาด รู้ไปกับ @หง118 มวยหูฟังฟรี พร้อมทีเด็ด ส่งตรงจากขอบเวที @หง118
แอดหง118ถือว่าเป็นตัวช่วยชั้นดีที่ FC สามารถเข้าไปจิ้มมวยรักมวยชอบเข้าไปออกตัวได้ มาถึงมวยรักมวยชอบชอบที่หนึ่งชี้ชัดไปที่ฉลามดำนายกเอท่าสลา วันนี้มองว่าหลักเหลี่ยม IQ พริ้วไม่ปะทะวันนี้จะเบียดเฉือนชนะ เพชรนำโชคสจโต้งปราจีนชอบที่สองชี้ชัดไปที่เพชรแสนแสบสจโต้ง วันนี้มองว่าแกร่งทั่วแผ่นนะ เตะขาต่อยหมัดศอกคมจะเบียดเฉือนชนะวัชรพลสิงห์มาวิน ชอบที่สามชี้ชัดไปที่ปราบศึกลีอูปอ วันนี้ในไม่เล่นวงนอกถีบวางแข้งถีบวางแข้งจะเบียดเฉือนชนะ เพชรมณีสจารุวรรณได้แบบสนุกส่วนชอบที่สี่ชี้ชัดมาที่เฟอร์รารี่แฟร์เทค วันนี้มองว่าอาวุธดูหลากหลายเตรียมตัวมาดี ถีบวางแข้งถีบวางแข้งตั้งศอกดักบวกหมัดบวกศอกวันนี้จะเบียดเฉือนชนะขุนเข่าวัวชนตะเภาแก้วสิงห์มาเวน ได้ แบบสนุก นี่คือสี่คู่มวยฟอร์มยักษ์ฮิตฮอตสดตรงจากสมุย วันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ